ติณติณทำอะไรเหรอ เฮ้ ช่างทำ
อุ้ยมือเป็นอะไรอะลูก หนูเล่นอย่างนี้อยู่ที่บ้านทุกวันเลยเหรอ โอ้โห
เหมือนผีเลย
เหมือนผีเลยเหรอ ไม่เอาทาตัวหรอกเราไม่มีน้ำ น้ำมันไม่ไหล เดี๋ยวเราไม่มีน้ำอาบนะครับ
ไม่อาบตรงนู้นก็ได้
อ๋อให้แม่อาบให้
แม่ทำไมนี่มันสีแดงล่ะทำไมหุ่นยนต์ทำไมนี่มันตัวใหญ่ล่ะ
ก็มันตัวใหญ่ มีตัวเล็กไหม ตัวเล็ก
อันนี้
สีเหมือนกันไหม
เหมือนกัน สีแดงเหมือนกันไหม
เหมือนกันเลยครับ
สีขาวเหมือนกันไหม
ไหนละสีขาวอ่ะ
อันนี้เหมือนกันไหม อันนี้เป็นหุ่นยนต์อะไร
บับเบิลบีไหม
อันนี้เป็นหุ่นยนต์อะไรหุ่นยนต์สีแดง
ครับ
เอ๊ะทำไมอันนี้มันตาแดงอ่ะทำไมอันนี้มันตาแดงอ่ะ
มันเป็นโรคฉี่หนูเหรอ
ทำไมอันนี้มันตาแดง
โอ้ยน่ากลัวจัง มันไม่สบายต้องไปหาคุณหมอไหม ไปไหม
โอ๊ยอันนี้หุ่นยนต์อันนี้มันไม่เป็นแผลมันไม่เป็นแผล
ไม่ต้องไปเหรอ
อันนี้มันไม่เป็นแผลนี่ไง มันคือของเล่นนี่ไง ไม่ทหารล่ะ
ไม่รู้สิ นี่ไง นี่อยู่หลังสีแดงๆนี่ นี่ทหาร
อันนี้ทำไมทหารดูคนเดียวล่ะ
แล้วเพื่อนไปไหนอะครับ
พี่ไป นู้นตรงนู้นหนุน เพียนไปย่านู้น
อ๋อ ไปเดินอยู่ทุ่งหญ้านู่นเหรอ
เนี่ย
ครับ
แม่ทหารอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงป่านี้
ไหน
ทหารมาดูต้นไม้นี้
ไหนแม่ไม่เห็นเลย หนูเอามาซ่อนไว้ตรงนี้เหรอ
หนูเอาตรงนี้
หายไปแล้ว เดินหายไปเข้าป่าไปแล้ว
พ่อป่าไหนนู่นเหรอ
ครับ
พี่ไปหาดูนู้นสิ
ไปไหม
ไป ไหม ป่า แม่นี่ป่ามดมันมี
ไหนล่ะลูก
ถึงนั้น ไม่ตามไม่หาทางนู้น ไปตามหาทางนู้น ทาง ป่าตรงป่านี้
โอ้โห แดดเปรี้ยงๆเลย
ไม่ดูป่านู้น
ทหารมันมาทำอะไรเลยอยู่ในป่าเนี่ย ไหน มันไม่มีหรอก หนูเอามาไว้ตรงนี้หรอ แล้วจะหาเจอได้ไงเนี่ย ฮะ ปะปะ ปะ ทหารเขากลับบ้านแล้วปะ
แม่เขาไปไหนอ่ะเขาเริ่มไปไหนอ่ะ
เขาก็กลับบ้านสิ
เขากลับบ้านไหนทหารนั้นเขากลับบ้านไปไหนอ่ะ
นู่นบ้านเขาอยู่ตรงนู่น มา นู่น
นู่นเหรอ ไปหาอยู่ลงดินที่
มีไหม
นี่หนูไปไว้ตรงนี้เว้ย นี่ทางหนู ไหนล่ะทหารล่ะ ทหารล่ะ ไปไหนล่ะ ทหารไม่เห็นมีเลย
ไม่มีก็เล่นอันอื่นได้ไหม
แล้วทหารเยอะๆแบบนี้ล่ะ อยู่ไหนกันหมดไหนทหาร
แม่ไม่รู้สิหนูเอาไปเก็บไว้ตรงไหนอะลูก
เสียไปเข้าไปหา ปิดไฟ หนูได้หาทหารกลับค่ะ ทหารนี้
เอาอะไรนะ
เอาบาท
คืออะไร
เอาบาทนี้เอาบาทเอาปูนมาด้วย
อ๋อ ปืนมาด้วย
เอาไปช่วยอันนี้ ไม่ไปนะตามหนูมาให้เป็นคนตาม
แล้วหนูจะไปหาอะไร หืม นู่นไปดูที่สวนนู่น ทหารมันจะมาเดินอะไรอยู่แถวนี้ ไม่มีหรอก มันร้อน ไปนอน
ไม่ได้หรอก
ไม่นอนหรอกไม่ตอนกลางคืนแม่ไม่พาไปเที่ยวได้ป่ะนี่ แม่จะพาไปขี่รถไฟปุ้นๆอยู่ไปนอนไป ไป หนูจะไปอะไรครับ
โอ้ยไป
หนูจะไปไหนครับ
และ ดูนะ
เดี๋ยวมันก็บาด
กาแฟอะไรคะโอ้ยน้องแก้มนะคะกับคุณแก้ บาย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 